สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่เกม Seven Knight คาคาวครับ วันนี้ เราจะมารีวิวครับนี่ครับอีวานครับผม revamp หรือว่า remake skill ใหม่นะครับ skill Awake นะครับของอีวานนะครับอีวานตัว Awake ครับ remake skill ใหม่นะครับ ก็ จากที่ดูมาก็ รู้สึกว่า สมกับเป็นพระเอกขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ไม่ได้อยู่ใต้ร่มเงาของรูดี้อีกแล้วครับนะครับ เรามาลองดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงครับผมครับ ก่อนที่จะไปดู อีวานนะครับ Awake remake skill ใหม่นะครับพอดี นี่ครับ เพชรผมมี500แล้วตอนนี้นะครับมือสั่นกันเลยทีเดียวอยากเปิดการ์ดนะครับ ตอนนี้ก็10 โมงกว่าๆนี่ครับ ก็ raid ไคเอลิเซียแล้วก็ไลอันนะครับ ไม่ได้หวังอะก็อยากเปิด <laughs> ไปลองดูดีกว่าครับว่ามัน จะเป็นยังไงครับ แต่ว่าเรามีอันนี้เรามีการ์ด5 ดาวอยู่ ตัวหนึ่งครับ นี่ลิงมีหลายตัวแล้ว <laughs> ไม่ได้ปั้นแล้วครับลิงเพราะว่ามันยัง อันนี้อยู่นะครับ นี่ครับ ผสมก่อน เผื่อมันจะออกมา ลองดูเลยดีกว่า ไคเอลิเซีย ไลอัน มาสักครู่หนึ่งก่อนครับ ฟิวชั่นนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับได้ตัวนี้ก็ แต่ว่าตัว Awake ตัวนี้ก็โหดนะครับ ช่างหัวมันนะครับไป ดูแววแล้วครับเจ๋งแน่ๆครับ <laughs> มาครับ250การ์ดเลยครับไม่ต้องซีเรียสครับ เรา จัดก่อนเลย โอ้ย ใบเดียวเนี่ยนะ หมูหมากาไก่เพียบเลย โอ้ เห็นแววเจ๋งมาแต่ไกลแล้วแบบนี้ ดูครับ โอ้ โอ้ โอ้โหนากา เฮ้ย เลดไม่มีจริงหรือเปล่าครับเนี่ยเอาใหม่ครับโอ้โหตัว เอามา3มา4เลยครับตอนนี้ มา ครับ ตัวไหนก่อนดีครับใบขวาสุดแล้วกันครับ ลุ้นหน่อย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นับผีวะ โอ้โห เมื่อกี้ได้นากานี่เมดูซ่าโอ้ตายตายตาย ตัวนี้แหละครับไคเอลิเซียไลอันครับ เฮ้ย ตัวอะไรวะ โอ้โห <laughs> ดูแล้วครับ ดูแล้ว โหหนักเลยครับตัวนี้ โอ้น้องแก่ครับยูริโอ้เจ๋งครับ ดูแล้วเจ๋งแน่ๆครับ เจ๋ง โอ้เรียบร้อยครับเจ๋งครับ250เพชรไปแล้ว ได้นี่มาตัวเดียวครับโอ้ ไป โอ้ไม่เหลืออะไรครับหมดตูดเหมือนเดิมครับ ได้ตัวอะไรมาบ้าง โอ้โหนี่ครับ หน้ากากเสือเอามาทำไมวะเนี่ย โอ้น้องแกะเราครับน้องยุยนะครับโอ้เมดูซ่าโอ้คาริน นะ ไม่ต้องมาก็ได้มั้งจับกินหมดละ นะ อ่ะก็ตามนี้ครับ เจ๊งไปแล้วเราก็ไปดู skill อีวานAWAKE remake ใหม่ดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงครับผม นี่แหละครับอีวาน Awake ครับเมื่อ Awake แล้วนะครับ อ่ะตัวละครก็เท่อยู่แล้วครับตอนนี้นะครับ โอ้โหครับยกโล่ยังก็ใส่ชุดเกราะมังกรมาเลยครับ <laughs> ผมเปลี่ยนสีด้วยครับเป็นผมสีม่วงครับ นะ skill passive ครับมาแล้วครับ ก็เหมือนเดิมครับ เพิ่มพลังป้องกันให้ทีมครับ 50% นะครับโอ้โห แล้วก็ ตัวเองโจมตีธรรมดาครับจะติดคิ 100% นะครับโอ้โห เถื่อนไปไหนเนี่ยนะครับแล้วก็ตัวเองนะครับ ลด damage ที่ตัวเองนะครับได้รับลง 50% แล้วก็สะท้อนกลับนะครับ ก็คือโดนโจมตีมา1,000ครับโดนไป500ครับสะท้อนอีก500กลับครับแค่นั้นแหละครับจบ นะครับ แต่ว่าโจมตีธรรมดาติดคินะครับก็ อีวาน มันก็ damage ไม่สูงอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวแทนแต่ว่าติดคีก็ดูดีขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็ passive นะครับ ป้องกัน 50% ก็ เหมือนเดิมครับนะครับ แต่ว่าดีขึ้นมาก็คือสะท้อนนะครับ skill สะท้อนโดยที่ไม่ต้องยกโล่นะครับ ก็เหมือน skill ติดตัวของเจฟนะครับคล้ายๆนะครับ นะครับ ก็สะท้อน150โอ้โหเปอร์เซ็นต์กันเรียวทีเดียว <laughs> นะครับแล้วก็ลดพลังโจมตีลง 50% นะครับ นี่ครับสำหรับ skill passive ของ อีวานนะครับ skill ล่าง ง่ายๆครับ โจมตี1เป้าหมาย 150% ครับ2ฮิตนะครับ แล้วก็โจมตีแรงขึ้น 30% นะครับ ของเลือดของเป้าหมายนะครับนะครับ ทะลุ buff นะครับอันนี้นะครับ skill ล่างแล้วก็ดูเลือด ตาม damage ที่ทำได้ 100% ครับโอ้โห skill เดียวนี่หลายเอฟเฟกต์เหลือเกิน ครับโจมตี1เป้าหมาย 150% 2 ฮิตนะครับ แล้วก็โจมตีแรงขึ้น 30% ของเลือดของเป้าหมายนะครับสมมุตินะครับเราโจมตีนี่ครับ500นะครับพลังโจมตีของเรา ตีไป500นะครับ เลือดของเป้าหมาย 1,100 ครับนะครับเราจะได้บวก damage เข้าอีกนะครับ300นะครับก็คือ 30% ของเลือดเป้าหมายนะครับเลือดเป้าหมาย 1,100 นะครับ ก็จะเป็น800นะครับ จากเราโจมตี500นะครับก็จะเป็น800นั่นแหละครับประมาณนั้นนะครับ ทะลุ buff นะครับ แล้วก็ดูดเลือดอีก 100% นะครับโอ้โห skill นี้ถือว่าดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับรูดี้นะครับรูดี้มันมีเร่ง turn อะนะครับอันนี้อาจจะเสียเปรียบนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ารูดี้มัน ฆ่าตัว undead ไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ มันติด stun นะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ติดหรือเปล่า <laughs> skill บนครับ ยกโล่นะครับ skill ยกโล่ของเรานะครับ เมื่อใช้ skill ครับจะบวกเลือดอีก 3,000 นะครับโอ้โหบวก HP เข้าไปอีก 3,000 นะครับ4 turn ให้ตัวเองนะครับ ก็คล้ายๆ skill ของลุกครับแต่ว่าลุก มันจะให้ทั้งทีมหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราได้เลือดอีก 3,000 คนเดียวครับ <laughs> นะครับตัวนี้นะครับคือเพิ่มเลือดให้ตัวเองนะครับเพิ่มความถึกให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ สะท้อนสถานะ1ครั้งนะครับพวกใบ stun นะครับ สะท้อนกลับไปครับพวกสถานะติดสถานะทั้งหลายครับช็อตนะครับ1ครั้ง แล้วก็ทำให้ตัวเองตกเป็นเป้านะครับคือ เพิ่มเลือดให้ตัวเอง 3,000 นะครับแล้วก็ทำให้ตัวเองตกเป็นเป้าก็คือมีโอกาสโดนโจมตีก่อนนั่นแหละครับศัตรูจะโจมตีเราก่อนนะครับ คล้ายๆของเฮเลเนียหรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็สะท้อนสถานะได้ด้วยนะครับ skill นี้ยกโล่นะครับ มาที่ skill awake ครับโอ้โห โจมตี 200% 5 เป้าหมายครับโอ้โห 200% 5 เป้าหมายนะครับ แล้วก็ fix damage อีก 2,000 ก็คือทำ damage pure ๆ 2,000 เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ heal ทั้งทีมอีก 1,100 นะครับ โอ้โห heal HP ให้เพื่อนอีก 1,100 ครับโอ้โหตัวนี้ครับเมื่อใช้ skill awake นะครับ ถือว่า ก็ มีประโยชน์กับทีมขึ้นมานะครับ เมื่อใช้ skill awake สมมุติว่าทีมเราใกล้จะตายแล้ว อีวานใช้ skill นี้คือเลือดเด้งทันทีครับทีมเรานะครับ ทั้งทีม1,100นะครับ อันนี้ทำ damage pure ๆอีก 2,000 โอ้โหถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ skill นี้ ไปดูแอนิเมชัน skill ของ อีวานกันดีกว่าครับ เหมือนเดิมครับ skill ล่างภูวะนะ skill บนนี่ครับ ตีติดคีนะครับ อันนี้ตีติดคี ปูเกะนี่รู้สึกว่าจะเป็นที่ระบายอารมณ์ของ ตัวละครทุกตัวเลยครับ โจมตีธรรมดานะครับ skill ล่างครับนี่ครับ โย่ ตุ่ม ตุ่ม พุ่งเข้าไปครับโอ้โหครับนี่ครับ โจมตี1เป้าหมายครับ 150% 2 ฮิต แล้วก็ตีแรงขึ้น 30% ของเลือดของเป้าหมายนะครับ ลูปั๊บดูดเลือดนะครับตาม damage ที่ทำได้อีก 100% นะครับ เป็นสายแบบ ถ้าโจมตีนี่ก็คือ ถึกขึ้นยิ่งตียิ่งถึกครับ นะครับ skill นี้ ยิ่งตีว่ามันดูดเลือดครับ ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ถูกเลือดมาแล้วมั้ง ใส่เอฟเฟกต์ตีเร็วไปเลยดีกว่านะครับ ยิ่งตียิ่งถึกครับยิ่งตียิ่งเลือดเด้งครับโอ้ครับ นี่ครับ skill บนครับยกโล่ครับแน่บวกเลือดให้ตัวเอง 3,000 ครับ ปึ้มครับ แล้วก็ สะท้อนสถานะ1ครั้งครับแล้วก็ทำให้ตัวเองตกเป็นเป้าครับ มีโอกาสที่ศัตรูจะโจมตีตัวเราก่อนนะครับ ครับทำให้ตัวเองถึกขึ้นนะครับแล้วก็เรียกตีนนั่นเองครับไม่ต้องซีเรียสเหมือนเฮลิเนียครับ เนี่ยครับ โย นะครับ นี่ skill เวครับ โจมตี 200% ครับ โอ้โห5เป้าหมายครับ fix damage อีก 2,000 นะครับถือว่าแรงนะครับ แล้วก็ฮิวให้ทีมอีก 1,000 ครับโอ้โห โจมตีไป 2,000 โอ้โหนะครับแอนิเมชันรู้สึกว่าจะเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ครับนี่ครับ ดึงดาบขึ้นมาแล้วก็เสียบเข้าไปครับโอ้โห 2,000 นะครับโอ้โห แล้วก็ฮิวให้ทีมอีก 1,000 ครับ แม่ ถือว่า ดีทีเดียวนะครับ คิวนี้ สรุปเลยกันนะครับสำหรับอีวาน Awake ครับผม ความน่าใช้แน่นอนครับน่าใช้อยู่แล้วครับตัวนี้นะครับ remake skill ใหม่มา ถือว่า ดูดีขึ้นเยอะครับนะครับเพราะว่ามี skill สะท้อนนะครับ skill passive สะท้อน damage ได้ด้วยนะครับ แถมโจมตีธรรมดาติดขี้ครับแต่ถ้าจะเอาให้แบบ ข้ามรูดี้ไปเลยก็ skill ล่างครับเร่ง turn ไปเลยครับ <laughs> นี่ครับไม่มีเร่ง turn ครับโอ้ ถ้า skill นี้เร่ง turn นี่ ไม่เอาเยอะครับขอสัก3 turn นี่ นะครับรูดี้ตกกระป๋องแน่ๆครับ ผมว่าครับเพราะว่า skill นี้รู้ไม่เร่ง turn ครับของรูดี้ยังเร่ง turn ครับ ยังพอฆ่าพวก undead นะครับหรือว่าพวก ที่มันเป็น turn นะครับตัวนี้นะครับแต่ของอีวานเสียดายครับไม่เร่ง turn ครับ แต่ถ้าเร่ง turn มันก็ โกงเกินไปแล้วมั้ง <laughs> นะครับเพราะว่าปรับมาคราวนี้ก็ ถือว่าดูดีขึ้นนะครับ จากปกติจะยกโล่แล้วสะท้อน damage นะครับนี่ครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้สะท้อนแล้ว กลายเป็น skill passive สะท้อนไปเลยครับ 50% นะครับ แถมตัวเองโจมตีธรรมดายังติดขี้ครับแต่ว่า damage อีวานมันก็ไม่สูงนะครับตัวแทงนะครับ แต่ว่าติดขี้ก็ทำให้ดูแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ด้วย skill หนึ่งด้วยครับนี่ครับ โจมตีหนึ่งเป้าหมายครับแรงขึ้น 30% โอ้โห ตาม max HP นะครับ นะครับ 30% ก็เราตีไป1,000ครับโอ้โหได้เพิ่มอีก300ครับ ไม่ใช่เราตีไป1,000เราตีไป1,000นะครับ สมมตินะครับทำ damage 1,000เลือดศัตรู1,000ครับ เราก็จะได้เพิ่ม damage นะตาม 30% ของ HP ศัตรูก็คือเราได้เพิ่ม damage เป็น 1,300 นะครับโอ้โหนะ ถ้าเราตี1,000นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าเสียดายครับมันไม่เร่ง turn ครับ ถ้ามันเร่ง turn นี่ผมว่าลูดี้นี่อยู่ยากครับ skill นี้ นะครับ แถมแต่ว่ามันก็ดีครับตัวนี้มันดูเลือดนะครับ ทำให้อีวานมันตายยาก โอ้มันตายยากอยู่แล้วครับดูนะ ครับโอ้โห passive มันก็สะท้อน damage ครับโอ้โห skill ล่างก็ดูเลือดเอาเข้าไปครับ แถม skill บนครับยกโล่อะ ยกโล่นี่ครับ skill บนยกโล่HP 3,000ครับ4 turn นะครับโอ้โหให้ตัวเอง นะครับบวก HP เข้าไปอีก 3,000 ครับจากเดิมเลือด 2,000 เป็นเลือด 5,000 นะครับสมมุตินะครับ โอ้โหแถมสะท้อนสถานะ1ครั้งด้วยครับ ทำให้ตัวเองตกเป็นเป้าหมายก็คือ เรียกแขกนั่นแหละครับ <laughs> นะครับศัตรูมีโอกาสโจมตี ตัวอีวานก่อนนะครับ สมมติว่าอีวานเลือด 2,000 นะครับ โอ้เพิ่มเป็นเลือด 5,000 นะครับแถมเรียกตีนมารุมกระทืบอีกครับมีโอกาสโดนโจมตีนะครับแถมสะท้อน skill แล้วก็ skill นี้ครับ passive มันสะท้อน damage อีกครับโอ้โหนะครับ ดูครับ คือ มันก็ถือโคตรๆแหละครับแบบนี้นะครับ เพราะว่า skill passive มันสะท้อน damage ครับแต่ตอนนี้กลายเป็นเพิ่มเลือดขึ้นมาแทนนะครับโอ้โห ถือว่าแรงเลยทีเดียว นะครับ skill awake โจมตี 200% 5 เป้าหมาย damage pure ๆอีก 2,000 นะครับ fix damage 2,000 heal เพื่อนร่วมทีมให้อีก 1,000 ครับนะครับ skill นี้นะครับอีวานนะครับโดดเด่นนะครับ กลายเป็น tanker ที่โดดเด่นขึ้นมาทันทีแถม ช่วยทีมได้นะครับ จาก skill awake นะครับก็คือ heal นะครับ แถมถ่วงเวลา ก็คือนี้ครับให้ตัว damage เราทำ damage ได้นะครับก็คือ skill ล่างนี่เรียกแขกมานะครับกระทืบเรา ทำให้ตัวเองตัวเป็นเป้าครับ ดึงความสนใจนั่นเองครับเบี่ยงเบนความสนใจก็ต่อ damage หลังอาจจะเป็นใครอาจเป็นเดรอน awake นะครับ ยืนทำ damage pure ๆ เสียดายอย่างเดียวกับ skill ล่างไม่เร่ง turn ครับ เนี่ยถ้าเร่ง turn skill นี้นะครับโอ้โห นะ ลูดี้นี่ อาจจะตกกระป๋องนะครับ แค่นี้มาก็อยู่ยากนะครับ <laughs> ปรับแบบนี้มา ลูดี้ก็อยู่ยากนะครับ ก็อีวาน awake ครับแน่นอนครับความน่าใช้น่าใช้ ตัว awake มันน่าใช้ทุกตัวอยู่ นะครับตัวนี้ก็ remake skill ใหม่ยิ่งน่าใช้เข้าไปใหญ่ครับ จากที่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับคนจะเห็นลูดี้มากกว่านะครับตอนนี้อีวาน มาแบบนี้อาจจะเห็นอีวาน เยอะขึ้นครับนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ นะครับผู้เล่นใหม่แล้วกันนะครับเอาผู้เล่นใหม่ก่อนผู้เล่นเก่าเราไม่พูดถึงแล้วนะครับคนที่เล่นมานานก็รู้อยู่แล้วครับเขาจะเล่นแบบไหน คนที่ใหม่ๆนะครับคนที่ login 28 วันแล้วมีโอกาสเลือก Seven Knight กับสี่จักรพรรดินะครับ คนที่ไม่เน้นลูดี้นะครับก็อาจจะไปเล่นไปเลือกเป็นสี่จักรพรรดินะครับ หรือไม่ก็เดโรนเอามาทำเป็น awake เพราะเดโรน awake นี่ก็ เถื่อนใช้ได้เลยนะครับ เราไม่เน้นลูดี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะมีอีวานเพราะอีวานมันติดมาตั้งแต่ ตอนเริ่มเกมอยู่แล้วครับเขาให้อีวานให้คารินนะครับให้ยูริมานะครับ ให้เซนิเปอร์ด้วยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเซนิเปอร์จะมีพวกนี้นะครับ ซึ่งแก๊งนี้มัน awake ได้ด้วยนะครับ แต่ว่ายูริอาจจะมาช้าหน่อยนะครับอาจจะมาหลังๆจากนี้นะครับก็อีวานนี่ครับ awake ตอนนี้ก็น่าใช้อยู่แล้วครับนะครับคนนี้ไม่เน้นรูดี้นะครับ เอามายืนแทนรูดี้ได้เลยนะครับ ถึกขึ้นนะครับ แถมช่วยทีมได้ด้วยนะครับ skill awake มันก็ heal นะครับ นะครับ แต่ไม่เหมาะสำหรับคนที่ มีรูดี้อยู่แล้ว เอาอีวานมาแล้วไปยืนด้วยกันนะครับ อันนี้ไม่เหมาะนะครับเพราะว่า passive กับอีวานเนี่ย มันไม่ได้เพิ่มนะครับ passive รูดี้ 60% หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับอีวาน 50% นะครับ ทำให้พลังป้องกันในทีมเพิ่มขึ้นนั่นแหละครับ skill นี้นะครับไม่ใช่ว่ายืนด้วยกันแล้วมันบวกเพิ่มขึ้นเป็น110มันไม่บวก มันก็เลือกของตัวที่สูงสุดนะครับน่าจะเป็นเลือกของลูลี่หรือเปล่านะครับลูดี้นะครับ แต่ว่า พลังโจมตี ถึงจะเพิ่มขึ้นนะของอีวานตอนนี้นะครับแต่ว่าผมว่าตัว damage ตัวอื่นอย่างใครอย่างนั้นเดรอนอย่างเงี้ยทำ damage ได้ดีกว่านะครับแต่ว่า ปรับมาแบบนี้ก็ทำให้มันขึ้นยืนนานขึ้นนะครับดึงความสนใจได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ช่วยทีม จาก skill heal นะครับนะครับ คือหวัง damage คงไม่หวังครับแต่ว่าหวังให้มัน ยืนนานๆนะครับแล้วก็มี skill ยุกโลซึ่ง ทำให้ศัตรูมีโอกาสโจมตีมันนะครับเบี่ยงเบนความสนใจตัว damage ข้างหลังอาจจะ ทำ damage นะครับ ได้เนียนๆนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอีวาน Awake นะครับความน่าใช้แน่นอนครับน่าใช้นะครับใครมีก็ ลองทำดูนะครับใครที่ยังไม่มี Awake นะครับ ใครมีก็ดีใจด้วยครับพอปรับ skill ใหม่มาดูโหดขึ้นนะครับ น่าใช้มากขึ้นนะครับ จากที่เขาว่า อีวานเป็นเพียงรูดี้จีนแดงครับตอนนี้ ก็พยายามปรับให้มันฉีกนะครับฉีกรูดี้ออกมานะครับไม่แน่นะครับรูดี้เจอแบบนี้รูดี้อาจจะรีเมคหรือไม่ก็ Awake ไปเลยครับ นะครับ ก็ตามนี้ครับผม เสียดายอย่างเดียวตามที่ผมบอกครับ skill ล่างไม่เร่ง turn ถ้าเร่ง turn นี่รูดี้นี่ผมว่า ตกกระป๋องแทนแน่นอน นะครับมาขนาดนี้นะครับ ก็ตามนี้ครับผม ก็ใครมีก็ลองใช้ดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามและกด like subscribe กันทุกคนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ